พ่อ พ่อ พ่อ
มาม่า
มา พ่อ พ่อมา <laughs> ได้งานขนาดนั้นเดียว แซ่บบ่ลูก
พ่อ
เออ
พ่อ
เออ
พ่อ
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 ยำ เคี้ยวๆ ด้วย เออ มัมมัมแล้ว อร่อยอร่อย นักรีวิว เคี้ยวด้วย ยำยำ ยำยำ นั่งดีๆ ตกนั่งดีๆ เออ พอมายังอ่ะ ป๊าป๊า ป๊าป๊ามาแล้วปะ <laughs> นักรีวิวกินท่าทางแท้
จ้า
จ้า นั่งดีๆ เขียวน้อยๆ มันจะหกเลยนี่ ของนมหนูเนี่ย นั่งลง เออ เอาทีละอันเลย ทีละอันลูก เอาทีละอัน ทีละอัน เอาวางไว้อันนึง ว้าย โอ้โห เอามาใส่นี่ไว้ลูก เอามาใส่นี่ไว้ เออ ใส่ไว้ ใส่ไว้ อ้าว โอ้ย นักรีวิว นักรีวิวเนี่ย เอารีวิวขนม บุ้ย เสียงก็ดังดีแท้ลูก เอามาใส่นี่ไว้ลูกนึง มันสองมือเลยเหรอ ป๊าด <laughs> แซ่บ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  เอาเก็บใส่นี้อันนึงลูก เก็บใส่นี้อันนึง เออ เอาวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนอันนึงบ่ โอ้ย สองไม้สองมือ สองไม้สองมือ ค่อยๆ ยำเด้อจ้า ค่อยๆ ยำเด้อจ้า คุณหนูจ้า อย่าถิ่มเด้ เอามาใส่นี่ ค่อยๆกินลูก นักรีวิวตัวจิ๋วนักรีวิว เริ่มจากรีวิวของหนูก่อนนะจ๊ะ ค่อยๆดูพัฒนาการของหนูไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ